นางสาววาสนาสุนทรครูสกรระดับตำบลกื้ดช้างนะคะ ก็ได้เข้าร่วม สำรวจนะคะ ก็มี เขตพื้นที่รับผิดชอบของตำบลกื้ดช้างนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น 92 คนนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้จัดทำแบบสำรวจไปแล้วนะคะ 92 รายนะคะ แล้วก็เด็กอยู่ในระบบการศึกษาอยู่แล้วจำนวน 24 คนนะคะ ในระบบการศึกษานี่ก็เป็นเด็กอนุบาลที่เรียนอบตนะคะจำนวน 9 คนนะคะ โรงเรียนตชดปากข้าวหลาม 1 คนนะคะ โรงเรียน บ้านแม่ตะมาน 2 นะคะ 2 คนค่ะเรียนสกรระดับอำเภอแม่แตง 9 คนนะคะ โรงเรียน คริสเตียนนะคะ 1 คนนะคะ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์แม่ริมนะคะ 1 คน โรงเรียนบ้านเมืองกื้ด 2 คนนะคะ ค่ะ ส่วนที่ศึกษาต่างประเทศนะคะ พอดีว่า เด็กกลับไปกับครอบครัวค่ะ อย่างเช่นพม่า ญี่ปุ่น เยอรมันค่ะ ที่ไปสำรวจนะคะ กับอสมนะคะ ได้รับความร่วมมือจากอสมพาไป เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็ รู้หย่อมบ้านนะคะทีนี้ก็คือจะมี คือไม่เรียนนะคะ อยู่ของหมู่หนึ่งเนี่ยจะเป็น4รายนะคะ1ใน 1ใน4รายนะคะ มี1รายคือเป็นเด็กพิการ1รายนะคะ ที่ไม่ได้รับการศึกษานะคะ แล้วก็หมู่2 1รายเป็นเด็กพิการเหมือนกันค่ะ ไม่ได้รับการศึกษานะคะ หมู่3 1ราย หมู่4 1รายนะคะ เป็นเด็กพิการที่ไม่ได้รับการศึกษา หมู่5มี2ราย มี1รายที่ไม่ได้รับการศึกษานะคะ หมู่6มี2รายนะคะ หมู่7มี9ราย แล้วก็มี1รายที่ไม่ได้รับการศึกษา และหมู่8มี3รายนะคะนี้หมู่2นะคะ ก็ไปขออนุญาตเขาก่อน เพราะว่าถามเขา เขาอยู่กับตายายเด็กน้อยคนนี้ พิการทางด้านการเคลื่อนไหวนะคะ ต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลานะคะ ซึ่งตอนกลางวันต้องใช้ถังออกซิเจน แล้วตอนคืนต้องใช้ ออกซิเจนระบบไฟฟ้านะคะ ตายายก็บอกว่าค่าใช้จ่ายค่าไฟต่อเดือนเนี่ยแพงถ้าอยากจะช่วยเหลือก็เป็นเรื่อง ค่าออกซิเจนนะคะ แต่น้องเขาได้รับเบี้ยพิการต่อเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ